ปลาทรายคั่วสมุนไพรนะคะ ก็ทอดปลาทรายก่อนเลยให้กรอบ กระทะต้องร้อนนะคะ ถึงใส่ปลาทรายไป พอมันเหลืองกรอบนะคะ เสร็จแล้วก็หรี่ไฟให้อ่อน พอจะเอาขึ้นเนี่ยให้หรี่ไฟแรงอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ปลาทรายที่เหลืองน่าทานอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาสมุนไพรมาคั่ว สมุนไพรก็ประกอบด้วย ดิฉันวันนี้จะทำแบบเผ็ดก็เลยใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะ ก็จะมีเครื่องต้มยำเลยนะคะ มีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะที่สำคัญมากค่ะ ใส่ลงคั่วเลยค่ะ คั่วให้หอมเลยนะคะ ดิฉันมีใส่พริกลงไปด้วยนะคะ คั่วหอมเสร็จแล้วนี่ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ คั่วแบบแห้งๆเหลือง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปโรยกับ ปลาทรายหรือปลาเห็ดโคนนะคะ ก็จะได้แบบหอมมากเลยค่ะ ก็จะได้ เป็นปลาคั่วสมุนไพร สมุนไพร ใครไม่ชอบเผ็ดก็อย่าใส่พริกขี้หนูนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็เอาพริกขี้หนูใส่ด้วยก็จะดูร้อนรนมากขึ้นนะคะ เอาพริกไทยเม็ดใส่ด้วยนะคะ พริกไทยดำใส่ด้วยค่ะ ลงไปคั่ว ทุกอย่างขาดพริกไทยดำไม่ได้นะคะ เครื่องต้มยำ เวลาทำคั่วก็ต้องมีพริกไทยดำด้วย ตบหรือยังคะ ไม่ได้ตบเลย เอาพริกไทยดำที่เสร็จแล้วอ่ะ อันนี้เธอยังไม่ได้ตบมา เอามาเร็วๆเลย พริกไทยดำอยู่ที่ไหนคะ เอาเทเร็วๆ เทเร็วๆเลยนะคะ พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำแยะหน่อย แยะหน่อย ไม่มองไม่เห็นกล้องเลย เสร็จแล้ว ผัดเลย แล้วก็เดี๋ยวรีบเอาไปราดเลย ยกกระทะไปเลยนะคะ ผัดไปเลย ยกกระทะมาราดลงเลยนะคะ ก็จะได้เมนู คั่วสมุนไพรพริกขี้หนูนะคะ เผ็ดร้อนอร่อยค่ะ